ความเชื่อต่อมานะครับบอกว่า โรคความดันจากพันธุกรรมหรือกรรมพันธุ์เนี่ยป้องกันไม่ได้นะครับถ้าคนในครอบครัวเป็นแล้ว ยังไงก็ต้องเป็นไม่ต้องทำอะไรหรอกนะจริงหรือเปล่านะก็อย่างที่บอกนะครับเอกสารของทาง CDC นะครับศูนย์ควบคุมป้องกันโรคแห่งชาติสหรัฐในหัวข้อ Family History and High Blood Pressure นะบอกว่า คนใดที่สมาชิกในครอบครัวอย่างน้อย1รายมีประวัติป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูงก่อนอายุ60 ปีคนนั้นจะมีความเสี่ยงเป็นความดันโลหิตสูงมากกว่าคนทั่วไป2 เท่านะครับอันนี้จริงกรรมพันธุ์มีผล แต่กระนั้นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในชีวิตเนี่ยสามารถชะลอหรือบรรเทาความรุนแรงจากโรคที่เกิดจากความดันโลหิตสูงได้นะครับไม่ใช่ว่าเราต้องเป็นทุกคนนะไม่ได้สิ่งที่ว่าเป็นมรดกถ้าเราป้องกันตัวเองดีนะก็จะสามารถ เลี่ยงความเสียหายได้เยอะมากนะครับอย่างความเห็นของผู้เชี่ยวชาญนะฮะ ลุค ลัฟฟินนะผู้อำนวยการร่วมศูนย์โรคความดันโลหิต สถาบันการแพทย์คลิฟแลนด์คลินิกนะครับ อธิบายว่าการควบคุมน้ำหนักออกกำลังกายไม่สูบบุหรี่กินอาหารที่ดีต่อสุขภาพหัวใจเนี่ย นอกจากจะช่วยให้การเกิดโรคจากความดันโลหิตสูงช้าลงแล้วนะ หากเกิดเมื่อไหร่นะครับอาการก็จะไม่รุนแรงมากอาจจะไม่ต้องใช้ยาก็ได้นะหรือถ้าต้องจำเป็นต้องใช้ยา ปริมาณยาที่ใช้ก็อาจจะน้อยกว่าคนทั่วไปนะครับก็คือเป็นระดับเลยนะ อาจจะเกิดเนี่ยแหละแต่เกิดช้าลงอาจจะไม่ต้องใช้ยาก็ได้นะครับหรือถ้าใช้ยาอย่างที่รู้กันก็คือยาลดความดันเนี่ยบางทีต้องใช้หลายสำรับนะแต่ว่าถ้าเกิดเราป้องกันตัวมาดีก็อาจจะไม่ต้องใช้เยอะก็ได้นะครับนี่ก็คือเป็นต้นทุนที่เราสร้างเอาไว้นะแล้วก็มีงานวิจัยด้วยนะครับอย่างตัวนี้ของวารสาร Journal of American Society of Hypertension ปี 2015 นะเขาบอกว่าทุกๆการลดน้ำหนัก1กิโลกรัม จะช่วยลดความดันโลหิตนะตัวบน 1-4 มิลลิเมตรประหลอดตัวล่าง 1-2 มิลลิเมตรประหลอด1กิโลกรัมนะครับลดได้ขนาดนี้เลยนะฮะ ถือว่าการออกกำลังกายก็มีผลนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนี้มาเป็นองคาพยพเลยนะครับเป็นงานวิจัยของวารสาร Kidney International Supplement ปี 2013 เขาบอกว่าการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม อย่างไรบ้างจะลดความดันโลหิตได้นะครับอันนี้เขาดูเฉพาะตัวบนนะครับ ความดันระหว่างการบีบของหัวใจนะครับ อย่างแรกสุดเขาบอกลดน้ำหนัก10กิโลกรัมนะครับ ช่วยลดความดันโลหิตได้ 5-20 มิลลิเมตรประหลอดสำหรับตัวบนนะครับอย่างน้อยนี่ถ้า10กิโลเนี่ย ลดไปแล้วอย่างน้อยคือ5นะครับถ้าอ้วนมากก็ยิ่งลดได้เยอะนะครับ ต่อมาข้อ2การกินผักผลไม้ในอาหารเป็นมื้อหลักนะครับแล้วก็ลดเนื้อสัตว์และไขมันอิ่มตัว ลดความดันโลหิตตัวบนได้ 8-14 มิลลิเมตรประหลอดนะครับ 3 ลดการบริโภคอาหารที่มีโซเดียมหรือเกลือเนี่ยแหละนะ วันหนึ่งไม่เกิน 2.4 กรัมที่เขาแนะนำคือ 2 กรัมถึง 2.3 อันนี้ยังเยอะกว่าที่แนะนำแต่ว่าถ้าเกิดทำได้นะครับ ลดความดันโลหิตได้ 2-8 มิลลิเมตรประหลอด 4 ออกกำลังกาย 30 นาทีต่อวันลดความดันได้ 4-9 มิลลิเมตรประหลอด ตัวสุดท้าย ถ้าดื่มสุรานะครับผู้ชายถ้าลดคือไม่เกิน2แก้วต่อวันผู้หญิงไม่เกิน1แก้วต่อวันอันนี้ไม่ใช่แนะนำให้ไปดื่มนะคือสำหรับคนที่ดื่มอยู่แล้วแล้วลดลงมานะครับถ้าลดได้ตามที่เขาแนะนำเนี่ย ลดความดันโลหิตได้ 2-8 มิลลิเมตรประหลอดนะครับคือถ้าทำทั้งหมด5อย่างเนี่ย นะครับ ยกเว้นตัว5ถ้าเกิดไม่ได้ทำอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำนะแต่ถ้าเกิดเนี่ยทำได้ทั้งหมด5อย่างโอ้โหนี่ลดลงมาได้สมมุติตัวบน180อาจจะลดลงเหลือ140ได้เลยนะครับถ้าทำหมดเนี่ยนะฮะทำได้ผลจริงๆเนี่ยถือว่ามีผลมากนอกจากนั้น เรื่องความเครียดด้วยนะฮะ และการนอนหลับที่เพียงพอก็มีผลต่อความดันด้วยเช่นเดียวกันนะอย่างใครถ้าเปิดสมาชิกในบ้าน มีเรื่องความดันก็พยายามอย่าทำให้เขาเครียดนะเพราะมันมีผลเหมือนกันนะครับอันนี้มาจากความเข้าใจผิดนะถ้าเกิด คนในบ้านเป็นเราต้องเป็นไหมนะ มันไม่จำเป็นนะว่าคนในบ้านเป็นแล้วเราจำเป็นต้องเป็นเราสามารถกำหนดชะตากรรมของเราเองได้ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเรารู้อยู่แล้วก็ยิ่งดีนะครับทำให้เราระวังตัวนะครับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก็ช่วยได้ต่อให้เป็นก็เป็นช้าลง ต่อให้เป็นความรุนแรงก็จะน้อยลงอาจจะไม่ต้องใช้ยาหรือใช้ยาในปริมาณที่น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนั่นเองนะครับ